มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไหวเพื่อโบ สา มาตั้งไหวเพื่อโบ สา โบ สาคุณพระพุทธ โบ สาคุณพระพุทธ ที่ได้ตาสโร มา ที่ได้ตาสโร มา โบ สาคุณพระ